ข้อที่เก้าครับ คำนี้แปลว่าอะไรครับ คำนี้แปลว่าอะไร อืม น่าสนใจใช่ไหม โอเค เยี่ยมครับ คำนี้อ่านออกเสียงว่าคุรุมะ คุรุมะ คุรุมะแปลว่ารถยนต์ครับ จริงๆแล้วเจ้าตัวคำว่าคุรุมะเนี่ยมันจะเหมือนคำว่ารถ ซะมากกว่านะ คุรุมะก็คือรถครับ โอเคเนาะแต่พอดีว่าในหนังสือเนี้ย มันเป็นรถยนต์เฉยๆให้เพื่อนๆจำง่ายๆนะคุรุมะเหมือนกับภาษาไทยก็คือรถ บางทีคนไทยก็จะใช้รถเข็นก็เรียกว่ารถอะไรเงี้ยรถยนต์ก็เรียกว่ารถอะไรเงี้ย ดังนั้นคุรุมะมันคือใดๆก็ตามที่มีล้อ แล้วเข็นได้หรือขยับได้มันคือรถ นะครับจริงๆแล้วภาษาญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะมีคำว่ารถยนต์ที่เป็นทางการอยู่ก็คือจิโดชะ จิโดชะ จิโดอัตโนมัติชะก็คือรถ จิโดชะก็คือรถยนต์อัตโนมัติมาจากภาษาอังกฤษครับ automobile automobility มันมีคำว่า auto ไงที่เป็นอัตโนมัติเห็นไหม อ่าประมาณนั้นดังนั้นคุรุมะให้เพื่อนๆเข้าใจกว้างๆว่ามันคือรถ โอเคนะครับบางทีรถเข็นก็คุรุมะเช่นคุรุมะอิสึอะไรเงี้ย นั้นให้จำนะคุรุมะก็คือรถ หลากหลายนะครับแต่ถ้าจะเจาะจงเป็นรถยนต์จริงๆเหมือนภาษาไทยอะรถยนต์เงี้ย ถ้าพูดว่ารถก็คุรุมะรถยนต์ก็จิโดชะหรือจะพูดว่าคุรุมะก็ได้นะครับแต่ในเวทางการเขาเรียกว่าจิโดชะแต่ในวงการรถยนต์เขาเรียกว่า โยลิงครับทุกคน โยแปลว่าสี่ลิงแปลว่าล้อนะครับดังนั้นโยลิงก็คือลิงสี่ตัวสี่ล้อ นะครับแล้วรถมอเตอร์ไซค์ในวงการเขาจะเรียกว่านีลิงนะครับนิแปลว่าสองลิงแปลว่าล้อนะครับนีลิงก็สองล้อนะครับ อ่าเดี๋ยวก็มีหกล้อแปดล้อสิบล้อสิบสองล้อ เขานับเป็นล้อครับเขานับเป็นล้อในวงการนะในวงการแต่ถ้าคนทั่วไปก็คุรุมะเท่ากับรถจิโดชะเท่ากับรถยนต์นะครับ โอเค